เอกชนจี้รัฐเร่งปล่อยสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำเสริมสภาพคล่องเชื่อการส่งออกของไทยนอกจากเผชิญกับวิกฤตหนี้เศรษฐกิจยุโรปแล้วยังเสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบจากการตัดสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากรหรือ GSP ในอีกไม่ถึง2ปีข้างหน้าอาจทำให้เสียเปรียบประเทศคู่แข่งที่ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่ข่าวเที่ยงไทย PBS ค่ะ ในวันเสาร์ที่ 14 กรกฎาคม 2555 ค่ะ วันนี้กับดิฉันวันวิสาทินวัฒน์และคุณธีรเดชงามเหลือค่ะ การส่งออกของไทยนอกจากจะเผชิญกับวิกฤตหนี้เศรษฐกิจยุโรปแล้วนะคะ ยังเสี่ยงต่อการได้รับผลกระทบจากการตัดสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร หรือว่า GSP ในอีกไม่ถึง 2 ปีข้างหน้าค่ะ ซึ่งกลุ่มผู้ส่งออกไทยหลายรายต้องเสียภาษีสูงขึ้นทำให้เสียเปรียบประเทศคู่แข่งที่ไม่ได้ถูกตัดสิทธิ์ ซึ่งไทยควรวางมาตรการรับมือกับเรื่องนี้อย่างไร ติดตามจากรายงานของคุณบัณฑิตเกิดบัณฑิตค่ะ
หลังวันที่ 1 มกราคม 2557 ไทยมีแนวโน้มถูกตัดสิทธิพิเศษทางภาษีศุลกากร หรือ GSP ระบบใหม่ของสหภาพยุโรป หรือ EU เพราะรายได้ต่อหัวของคนไทยสูงกว่าหลักเกณฑ์ที่กำหนด ขณะที่คู่แข่งสำคัญของไทยบางรายยังคงได้รับสิทธิ เช่น เวียดนาม อินโดนีเซีย และอินเดีย แต่ไทยยังเหลือเวลาปรับตัวอีก1 ปี ก่อนที่หลักเกณฑ์ใหม่จะบังคับใช้อย่างเป็นทางการในวันที่ 1 มกราคม 2558 กลุ่มสินค้าที่คาดว่าจะได้รับผลกระทบทันที คือผลิตภัณฑ์ประมงแปรรูป เช่น กุ้ง เนื่องจากภาษีนำเข้าในตลาดยุโรปจะพุ่งขึ้นมากกว่า 2 เท่า ซึ่งอาจทำให้ไทยสูญเสียอำนาจต่อรองในตลาด
ความลำบากในเรื่องของการต่อรองการเจรจานี่ก็แปลว่าอะไรทางเลือกออกทางออกทางเลือกของทางตลาดเนี่ยมันถูกจำกัด ฉะนั้นเวลาเราจะไปต่อรองกับอเมริกาญี่ปุ่นหรืออะไรเนี่ยมันก็แคบลง คือถ้าเรายังมีตลาดรองรับอย่างทาง EU เนี่ย การต่อรองมันก็ทำให้เรามีอำนาจการต่อรอง bargaining power ดีกว่า
ย้อนกลับไปเมื่อปี 2542 กุ้งไทยเคยถูกยกเลิกสิทธิ์ GSP ของ EU ทำให้ปริมาณส่งออกกุ้งลดเหลือประมาณ 5,000 ตันต่อปี จากเดิม 20,000 ถึง 30,000 ตันต่อปี การปรับกฎเกณฑ์ใหม่ครั้งนี้ทำให้ผู้ส่งออกไทยเกรงว่าปริมาณส่งออกจะลดลง นายสมศักดิ์คาดว่าปริมาณส่งออกอาจจะลดลงจาก20%ถึง 25%เหลือไม่ถึง5%นักวิชาการอิสระด้านการค้าเห็นสอดคล้องว่าสินค้าอาหารและอุตสาหกรรมประมงจะได้รับความเสียหายมากที่สุด
แต่ที่เห็นใจคือสินค้าที่มีมาจิ้นส่วนต่างกำไรเล็กน้อย เช่นอาหารทะเลอาหารกระป๋องกุ้ง อย่างนี้เป็นต้น ก็น่าเห็นใจครับ เพราะว่าถ้ามาจิ้นนิดนึงแล้วยังต้อง เสียภาษีขณะที่คู่แข่งเราไม่เสียภาษี เราย่อมเสียเปรียบแน่นอน
นายสกลบอกว่าการตัดสิทธิ์ GSP ไม่ได้เป็นเรื่องเหนือความคาดหมาย และอาจไม่เลวร้าย เพราะ GSP เป็นเพียงมาตรการชั่วคราวสำหรับประเทศที่มีรายได้ต่ำหรือด้อยพัฒนา
ถ้าตัดไปแล้วเขาคงจะต้องปรับตัวให้เราเข้มแข็งขึ้น เพิ่มศักยภาพของเราเองดีกว่าที่เราจะต้องไปพึ่งเขาแล้วเขาจะตัดเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ เช่นระบบ GSP ของบางประเทศเนี่ยจะข่มขู่เราเอาว่าถ้าไม่ทำอย่างงู้นอย่างนี้จะตัด GSP บางรายการก็ตัดไปเลยครับ เราจะได้ปรับตัวเข้มแข็งขึ้น
ภาครัฐแนะว่าผู้ส่งออกไทยควรพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาส พัฒนาขีดความสามารถด้านการแข่งขัน โดยการลดต้นทุน รวมถึงขยายการลงทุนในประเทศที่ยังคงได้รับสิทธิ์ GSP ขณะเดียวกัน รัฐบาลก็เร่งเจรจาข้อตกลงการค้าเสรี หรือ FTA กับสหภาพยุโรป เพื่อลดผลกระทบจากกฎระเบียบ GSP ใหม่
ในส่วนของภาครัฐเนี่ยภาครัฐก็คือแค่เสริมออกไปว่า ตรงไหนที่เราเป็นช่องว่างที่เราจะช่วยเขาได้นะครับในเรื่องของการล็อบบี้ EU เนี่ยเราทำมาตลอดนะครับเราขอให้เขาเลื่อนออกไปอะไรต่ออะไรเนี่ยนะฮะได้มีการประสานใกล้ชิด FTA เนี่ยผมเชื่อว่าก็ มันน่าจะยิ่งมีแรงกดแรงผลักเนี่ยมันก็ทำให้มีผลสรุปได้เร็วขึ้น
แม้ผู้ส่งออกไทยจะได้รับผลกระทบและเสียเปรียบประเทศคู่แข่งจากหลักเกณฑ์ GSP ใหม่ แต่นี้อาจเป็นโอกาสในการปรับตัวของอุตสาหกรรมที่มีขีดความสามารถในการแข่งขันต่ำ ซึ่งภาครัฐก็ต้องยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือกลุ่มธุรกิจส่งออกที่ยังเหลือเวลาปรับตัวอีกไม่ถึง 2 ปี บัณฑิต Kertbundit ไทย PBS รายงาน